โอ้กูกำลังจะแท็กถามในแชทเลยว่ามึงโดนแบบล้วนชูสีไทเฮาแล้วบินเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้ export รูปอยู่ไง
อ๋อกูก็นึกว่ามึงกำลังโดนพระบารมีล้วนชูสีไทเฮาเด้งเลยเฮียกูตกใจหมด
มึงนึกภาพนะเว้ยแบบไอ้นั่งนั่งอยู่ดีๆใช่ไหมจู่ๆแม่งแบบกองทัพม้ามันวิ่งมาไอ้เหี้ยวิ่งทะลุบ้านกูไปไอ้สัส
เป็นบ้านไอโดเหมือนการ์ตูนยุคก่อนแบบบ้านไอโดก็จะหายแบบมันไม่ได้หายไปทั้งหลังนะมันจะหายไปแบบเป็นรูอ่ะเป็นรูที่มาวิ่งผ่านนะแล้วก็เป็นไอโดนั่งในคอมอ้าวนั่นไงล้วนซูสีไทเฮาไปเลย
ไอ้เหี้ยกูก็เรียมเยอะนะไอ้เหี้ยแต่ทำไมมัน <chuckles> ไอ้เหี้ยหรือว่าแบบทับม้าทับ
อ๋อพี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูไปดูก่อนนะไอ้เหี้ยทับม้ามันอยู่หน้าบ้านกูเปล่าวะ
สักพักไอโดได้ยินเสียงม้าอยู่หน้าบ้าน
แม่งเสียกลับกลับกลับ
ปิดดิสก่อนดิแป๊บนึง
แบบเป็นม้ากำลังแบบเตะนั่นไปเลย
<laughs>
ไหนไปดูเซิร์ฟ40คนซิมันจะมีประเด็นกับใครผู้ใดอย่าเพิ่งตามเดี๋ยวผมดูก่อนเช็คก่อนมีประเด็นไหมถ้ามีก็ค่อยตาม
มีไม่ได้ค่อยถามด้วย
เราก็มาหาประเด็นไง
กุฏิ1199ไงล่ะไอไม่พอใจจนกว่ามันจะตายไปจากโลกนี้กูจะตามจนถึงเกาหลีใต้เลยสัตว์
ครับผม
รู้ได้ไงมันอยู่เกาหลีใต้
มันพิมพ์ภาษาเกาหลีมา
มันอาจจะ VPN ก็ได้
ปี2 HD
เข้ามาเจออะไรกับตันไรเด้งข่มขู่
แต่ว่าสิ่งที่แย่อย่างหนึ่งที่เขาได้รับรู้คืออะไรนะ
เฮ้ยพี่กุฏิเข้ามา
โอ้เสียงเพราะจริง
ต้องให้ไอโดเข้ามาจุดประเด็นไว้กุฏิ แต่ถ้ามันเข้ามานี่ผมสละที่ให้ไอโดเลยนี่15เอ้ยเหลือ15คนแล้วไม่ต้องสละเลยไอโดกุฏิอยู่
อะไรนะกุฏิมาเหรอ
กุฏิมาเซิร์ฟ40คน
กำลังไป
เผื่อว่ากูโม้ดูรูปได้ไอ้ที่กูส่งไปแล้วเฮ้ยกูตกใจมากตอนกูเข้ามา ตอนแรกแบบเฮ้ยพี่นิกค่อยเข้าตามก็ได้เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คก่อนมีประเด็นไหมสักพักเข้ามาพี่กุฏิ
เข้าไปนานยัง 40คนใช่ไหมรอแป๊บ แล้วโลกจะได้รู้ว่าไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง toxic กว่ากูไอ้สัส
คือมันยังไม่มีประเด็นโดมันยังไม่มีใครด่ากันกับมันตอนนี้แต่มันเพิ่งโหวตเตะเคนดริกเมื่อกี้มึงต้อง กูต้องการคนเข้ามาจุดชนวนสงคราม
วายไอ้เหี้ยแม่งเต็มไอ้สัส
เดี๋ยวกูออกให้แป๊บนึง
มีการให้ออกพื้นที่ด้วย
เอาหน้าพี่ผมอยากเห็นอะไรมัน
ออกยัง
รอแป๊บมันกำลังโหลด
ทำไมไม่แบบ18/18วะ
สัมผัสไปถึงความมันนะปุ้ยจะมองอีกนานไหมเนี่ยปุ้ย
เอากุฏิ มันเอาแล้วกุฏิมัน
เอายังออก
friendly fire แล้ว
ออกมายัง
ฮะกุฏิมันเริ่มแล้ว
กุฏิมัน friendly fire ไอ้เคนดิก
มึงออกยัง
ไป
แล้วบอกว่าสวัสดีกุฏิ กุฏิบอกว่าไอ้
อ๋อเข้ามาได้เลยเดโด
เข้าไปแล้ว
ตอนนี้11คนเร็วเร็วเร็ว
มันด่า idiot นะมันบอกว่าซับกุฏิแล้วมันกุฏิมันก็ idiot แล้วอ่ะ
บอกว่าไอ้ควะเอาไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวกูพิมพ์ไปเอ้ย
แต่ถ้าพี่อยากมีเรื่องพี่ก็แค่ตั้งโหวตเตะมันออกว่าทำร้ายผู้เล่น
เอ้ย เดี๋ยวไม่เราเล่นกับมันสักพักก่อนเออเราให้มันแบบเออนิดนิดนึง
นิดนึงอ๋อต้องเลี้ยงต้อยไว้ก่อน
นิดนึง
อืมเลี้ยงไข่เลี้ยงไข่เดี๋ยวไปปุ๊บเดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวเฮ้เฮ้เฮ้กุฏิ
เลี้ยงต้อยได้นะเลี้ยงต้อย
กลางคืนเหรอ
กลางคืนครับกลางคืนเฮ้ยกุฏิหวัดดีไอ้หนุ่ม
นั่งขึ้นจ้ะ ผมสัมผัสได้ถึงความสนุก
ได้ไงได้ไงมันพิมพ์แล้ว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 
เกาหลีอ่ะ
มันพิมพ์แล้วมันพิมพ์แล้วเนี่ยมันหยุดยังไง God damn Thailand
มึงบอกดิ
โก
Goddamn Korea
โกโคราช <laughs> โกโคราช
บอกไปว่ากูลูกพี่ลูกน้องสเตฟานเว้ย
แดนนี่เทรโฮ
เฮ้ยมันสั่งปืนใหญ่เอาแล้วเอากูอยู่ข้างมันตอนไหนเนี่ย เอา
อ๋อพี่นิกผู้สมรู้ร่วมคิดในการก่อเหตุนะนี่
เออ
เอา
อื้อฮือโคตรสว่างเลยไอ้เหี้ย
โอเคด่านนี้กูจะใช้ปืนไซเรน
โดนสั่งปั๊บสะอาดปุ๊บเลยดูดิแม่งโดนสั่งไม่ทันไร
อ้าวๆๆๆๆ
นั่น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 
นี่ไงเพื่อน
กิฟส์เฮ้ยมันกิฟส์ว่ะ Get the fuck out no
Get the F
กิ๊บบอกว่าออก
no you
No you
มาออกมาเฮียอะไรนะมึง
your mom too
ยิงน้องกูโอ้ใครไม่ มึง
no you your mom too
แม่มึงด้วย
ไหนมันอยู่ไหน กุฏิลองขอเลย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
ละลานผู้เล่นอื่น
เอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอเอาแล้วเหรอ
เอาเลย เอาเลยไอ้เหี้ย
โอ้
next time we not have heli มันจะกลับมาจะฟังมึงอะ become อ๋อมันบอกให้มึงเป็น commander don't be moaning like pussy มันบอกว่ามึงอย่าโวยวายเหมือนเด็กน้อยดิเหี้ย
<laughs>
มันใช้คำว่าอะไรละเมิดทางวาจาหรือละลานผู้เล่นอื่นดีวะ
ได้หมด
ได้หมดเพราะว่ามันเข้าข่ายหมดเลยแอนอย่าบังกัน
โอเคมันโหวตมันขึ้นให้โหวตไหมเนี่ยว่าจะถาม
ยัง ไม่ขึ้นไม่ขึ้น
โอ้ยอะไรแล้วกูจะทำไงให้มันโหวตเนี่ย
มันต้องแบบทุกคนมันต้องสมานฉันท์น่ะเออ
เป็นอะไรล่ะเป็นอะไรมันเป็นอะไร
อือฮึ
มันเป็นอะไร
เอากูตีงงเลย
ไม่คือไอ้นั่นมันจะไป friendly fire มันไง
ใช่แต่ว่า ผมจะตายเองไง
สละเลือด
ไอ้โดกูฝากมึงหน่อยดิ
กูฝากหน่อยนี่ด้วย
กูมีข้าวต้มมัดอยู่ไม่เราไม่ต้องไป friendly fire มันหรอกเออเราปล่อยมันตายไปไอ้เหี้ยไอ้คนที่นี่อยู่ไม่ถึงแผ่นดินที่3หรอก
ตอบคนประเภทเนี้ย แรงมากเลยคำนี้โอ้ยข้างในเยอะข้างในเยอะ
กูตามใครได้บ้าง กดผิดกดผิด
แหมไอ้เหี้ยจะบอกว่าแบบกูยังไง Like Pussy โอ๊ยเรื่องหีกูชอบ <chuckles>
โอ้ด่านนี้ก็ใช้ Night Vision ไม่บ่อยเท่าไหร่นะ
โอ้ดูดิไฟถนนมีเยอะกว่าแถวบุรีรัมย์อีก
เดี๋
Apache กำลังมา ระวังด้วย
ยวแล้วตายคนแรก
อย่าบอกนะมันไม่ได้สั่งตีจุดอะแต่มันไปสั่งอีกจุด
เพราะว่าถ้าให้กูคิดเหมือนมันก็คือมันคิดว่าฮอบินรอบๆดังนั้นอ่ะ
ไม่แต่คือเข้าใจไหมว่าแบบไอ้ก็คือว่าแบบไอ้ Apache มันจะยิงซูรินก่อนไงเข้าใจไหมมันจะยิงซูรินก่อนไงเออ ยิงซูรินประมาณ8ลูกอะเออแล้วมันค่อยจะเป็นไอ้ใช้ปืน30มิล
อุ้ย
เฮ้ยแต่ยังมี A10 อยู่
ซ้ายซ้ายซ้าย มีอยู่
โอเคเรียบร้อย
อุ้ยไม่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  ไม่เรียบร้อยไม่เรียบร้อย โอเคโอเคโอ้เออ
มันวิ่งไปหาเด้อนั่นๆๆไอ้นี่ IED ไอ้นี่ IED
มันจะวางใคร
ไอ้ที่นี่แม่งจะ IED กูไอ้สัตว์
ไอ้โดมึงอยู่ไหน
มาอยู่ตรงกูเนี่ย
ไม่แล้วมึงอยู่ไหน
กูอยู่ในจุดเลย
ฮะในจุดเลย
อยู่ในจุดเลยเออ
เด็กกูอยู่ข้างๆพี่นิกเนี่ย
อืม
เนี่ยพี่นอนอยู่เนี่ยนอนใกล้ถังเนี่ย
ตรงไหนวะ
เสริมไฟหน่อย
กูก็ยิงไปมูฟไปแค่นั้นเอง
พี่หยิบเซตผิดแต่พี่ไปหยิบเป็นอุ้ยใครมานอน
อ้าวมึงยิงมันตายเหรอเอโด
โอ้แม่งมานอนตายคาข้างหน้าพี่เลยเฮีย what the fuck
มึงตายไหม
คำกูไม่ตาย <chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยใครโอ้โหมาอยู่ข้างหน้ากูเลย
เยส มีเวลดอนคันทำได้ดีมากไอ้หน้า
ตามันจะเตะกูไอ้เหี้ยไอ้เว้ยแล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมนี่แหละคือข้อดีเว้ยก็คือว่าแบบมันก็จะไม่รู้ว่าแบบมันโหวตใคร <chuckles> เพราะว่ากูไม่มีชื่อ <chuckles>
คุณไม่สามารถเคย ข้ามีนามว่าไร้นาม
โดนหัว
ข้ามีนามว่าไรนาม
เฮ้ย
<chuckles> ข้ามีนามว่าไรนาม
เดี๋ยว
นินจาเรา
10 อันดับ toxic player ในประเทศไทย
Don't try Thailand ไอ้เหี้ยกูบอกแค่นี้แหละ
อย่าลิอาจหมายรองกับประเทศไทย
เอ้ยกูนึกออกคำด่าหนึ่งแบบจากคนอังกฤษกูนึกออกแล้ว
อือฮึ
เวลามึงจะด่าคนอังกฤษอะด่าไอ้พวกหานี่มึงบอกว่าแบบ don't try this shit with Thai people you little cunt ไอ้เหี้ยมึงด่าอย่างเงี้ยอย่ามาเหิมเกริมกับคนไทยนะไอ้หน้า
นั่นมึงดูเว้ยมันตามกูเว้ย ไอ้บอมกูไอ้เหี้ย
ไม่ได้ตายโอ้ IED
IED มากกว่าสองมึงอีกหนึ่งพี่นี่อีกหนึ่ง
เอา
ได้
ไปกดโหวตไปกดโหวตไปกดโหวต
ไหนอู้ปุตต
ละลานผู้เล่นอื่น
พร้อมยังกดไหน
พี่นี่กดยัง
ก
พี่นี่กดพี่นี่กด
ดไหนกด A เลย กด F1 เหรอ
ไอไปกดเนี่ยไอร้องขอการลงคะแนนน่ะ
น้องขอการลงคะแนนเตะผู้เล่น
เออแล้วก็ไปที่กุฏิ
Really โอเค yes not you
เฮ้ยกูกดไม่ได้ว่ะทำไมวะ
อ๋อแปลว่ามึงโหวตแล้วไง
เอามาสี่แล้ว
เฮ้ยในขณะนี้เดี๋ยว
เชื่อไหมว่ามีคนจำมันได้เมื่อวาน
ห้าแล้วมาห้าแล้วมาห้าแล้วเอ๊ะ
มันลงบันไดมาแล้ว
โอ้
เอ๊ะแต่กูกดโหวตไม่ได้วะทำไมวะ
มึงโหวตไปแล้วไงโดมึงเป็นคนตั้งโหวตมันนับให้แล้ว
เอ็ม
อ๋อไม่แต่มันขึ้นว่านกไซทำการลงคะแนนดิ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะแต่กูกดแล้วแน่ๆ
ได้ไหมวะไอ้เหี้ย เอาเตะแล้ว
เราเปิดไมค์ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ เต็งก๊อต <chuckles>
ไอ้กูจะสอนภาษาอังกฤษมึงอย่างหนึ่งนะโดนะต่อให้ภาษาไทยมึงเรียกคนว่ามันน่ะ ภาษาอังกฤษก็ต้องใช้สรรพนามแทนเป็นตัวบุคคลอยู่ดีใช้ it ไม่ได้ถ้า it มันจะเป็นสัตว์เลยสัตว์หรือสิ่งของเลย
ก็ใช่ไงเออก็ใช่ไหมกูเรียกมันสัตว์ไง
ไอ้เหี้ย มึงอ่านที่กูพิมพ์ไปน่ะนะ Since yesterday Leo Cunt ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไอ้หน้าเหี้ย เฮ้ยมันกลับมา
เฮ้ยนั่นกุฏิยิงพี่ตาย
พี่ไปตั้งโหวตมันก็เลยจำหน้าพี่ไว้แล้วต่อไปมันจะมายิงผมไม่คอยดู
มันตายแล้ว
นั่นมัน yes แล้ว Don't fuck with my little bow <laughs> งอทีนี้แม่งน่ารักว่ะ
มาดี
Little cunt มาดีเหี้ย
<laughs>
พี่ระวังมันไล่พี่กลับไปไทยแลนด์นะเว้ยเมื่อวานมันก็นั่นแหละ go back to your country นะเว้ย ไอ้น้อง
สรุปแล้ว คลิปนี้ลงเอยด้วยการข่าวด่วน player ประเทศไทย toxic ใส
Not try try
่ อ๋อไม่ต้องพูด don't mess made my country เออ don't mess อย่ามาแหยมกับประเทศกู
ไทย
ไทยเยีย
<chuckles> ไทยใหญ่
มึงมาใหญ่มากๆมึงเหี้ยอะไร
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว <chuckles> ไอ้ชามแม่งนิ่งไปเลยเหี้ยมันซุ่มสไนอยู่มันนิ่งไปเลยอะ <chuckles> ไอ้เหี้ย ชามแกนิ่งไปเลยอะไอ้เหี้ยเฮ้ยดูดิเหี้ยมัน
Don't try this shit with Thai ไอ้สัตว์ คนไทย
เฮ้ยดูดิเหี้ยมัน
ไม่ใจดีนะไอ้สัตว์ <chuckles> พวกกูเนี่ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันทักมาหากูบอกว่าเหี้ยดูก่อนเออไม่มีการแจ้งเตือนโอเค <chuckles>
สักพักบัญชีคุณถูก report ไอ้เหี้ยฮาเลยนะ
อ้าวแล้วไงอะกูกู้คืนได้
มึง NC ติงพ่อ
NC NC จริง
นี่เราเป็นผู้เล่นที่ดีต้องมีการขอโทษด้วย
ขอโทษที่พวกกูทำแย่ไอ้สัตว์แต่ since yesterday แล้วไอ้ little cunt ไอ้เหี้ยคนไทยมือไวเนี่ย รู้ไว้ซะไอ้น้อง <chuckles> เห็นไหมพวกกูมาด้วยกันเว้ยไอ้น้อง
เนี่ยบอกเลยว่า pro player ถ้าเป็นในโซดาอยู่ด้วยนี่คือน่าจะมันกว่านี้
เดี๋ยวนะเมื่อกี้เอโด
ใช่กูเอง
อุ้ยตายเลยบอกไว้เลย
กูเหี้ยคอง
don't try Thai people you little cunt <chuckles>
มึงอย่ามาเหยียบประเทศกูนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวสักพักพี่พิมพ์ไปกูเนี่ยลูกน้องสเตฟานรู้จักปะกูลูกน้องพี่ฟานนะเว้ยไอ้เหี้ย
คำนี้ เฮ้ย มีคนไทยว่ะ ING อ่ะอิงเทพ888ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อันนี้ใครวะไอโดหรือเปล่า
มึงอ่ะ เฮ้ยมึงอ่ะ เฮ้ย
ไอโด
โอ้ย
อะไรของมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แอนกระเป๋ามึงบังกูอะ
ไอ้
กูมีกระเป๋าด้วยเหรอวะ
มึงอะมีไ
มี
อ๋อ
อ้ถุงใส่น้ำอะ
เอ็งตายไปแล้วรอบหนึ่งแล้วโมเดลไง
อ๋อกูเห็นแล้ว เห็นแล้ว
นิเวอร์เอาอีกแล้วนะเหี้ยเกมแต่งไอ้เหี้ย
เอาก็เราก็อยู่ในเซิร์ฟแต่งดิพี่ก็ถูกก็ดิ
เออวะไม่ใช่มันเลยนะ
เดี๋ยวจบตานี้ก่อนนอนกูจะเล่นมันอีกยกนึง
เกือบก่อน
ขอก่อน
อุ๊ยเอ้า
อ่ะเอ้าโดน้องกูโดนอะไรเนี่ย
ฮะ เพื่อนตายเหรอ
เออเหี้ยกูยิงมัน
อ๋อ ชามตายเลยเหี้ย
ไอ้สัส เออกูยิงหลังชามไอ้เหี้ย It's okay เออโอเค
เออชามแตกไอ้เหี้ย
ชาม
ชามแตกเลย <giggles>
จู่ๆก็ชามแตกไอ้เหี้ยอย่างเหี้ย
แตกกลิ้งเลย
ดูเสียใจ
หนีเศร้าเลย
เศร้าเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยชามกูไอ้เหี้ยชามมันเล่นดีนะเหี้ยแก sniper อะเออไกพี่จีนอีกคนหนึ่งอะ
ดี ถึงแกจะหยุดเอ๋อแป๊บนึงกับ <giggles> การที่เราทำตัวหัวควยแป๊บนึง Don't try this shit with Thai people you little
ทุกคนช็อก
ฮิวไซฮิวไซฮิวไซ
cunt ชาวประชามีความสุขเพียงกุฏิ 119ออกไป
มา บัวบัว
กูลืมนามสกุลมันนี่ไอ้กดพัดลมเบอร์หนึ่งเขาหน่อยร้อน
กูตี1119ไง
มุดดินได้ไหมคนนี้
AKA
<chuckles>
จอห์นวิกทำ
11 ไอ้สัตว์เลย
เห็นไหมทุกคนเป็นคนดีเออ
เนี่ยเห็นไหมชอบตรงนี้เห็นไหมไม่มีใครขึ้นหน้าไปเลยเว้ยดูไอ้เอ็นไอ้เหี้ยชอบเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เออ มีแต่เอสกับกูเนี่ยกำลังไป
ไม่ไงก็ไปอีกทางหนึ่งไงเออ
อ้าว แต่พี่เข้าทางปกติ
เนี่ยชอบมากเลยดูดิ
เนี่ยทุกคนรู้กติกาดี
ทุกคนแบบตั้งแนวยิงอ่ะเออ
ทุกคนรู้กติกาเอสระวังด้วย
ดีทีแกฟู
เห็นไหมเราเป็นคนดีอ่ะเป็นง่ายๆเออขนาดเข้าเกมมาไอตอนไอไปอาบน้ำอ่ะเขาเข้าเกมมาเอ้ยเขาเล่าให้ไอฟังยัง ชาโดมันทักเขาไปเพื่อนชื่อชาโดมันบอกว่ามันบอกรีรอยเจโทกิฟต์ you remember me ว่าโอเคเขาก็ตอบ yes ใช่ไหม มันตอบว่า you my good guy คุณเป็นคนดี
ไอแอนลอยเหรอ
ลอยเลย <laughs> เข้ามาโอ้โหลอยไม่ใช่รีลอยอ่ะลอยเลยตอนเนี้ยลอยลอยลอยไม่รีเลย
แม่ง โอ้
ชีวิตเศร้าเศร้า
ไอ้บ่นไปงั้นแหละจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอก
ว่าวันนี้พายว่าไงว่าไงว่าไง
อืมชีวิต เฮ้ยกุฏิเข้ามาอีกแล้ว
เหรอ
เฮ้ย
อีกแล้วเหรอว่าไงพายพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้ว
นะฮะเดี๋ยวมันมารีลอย get the fuck out อีกแหละรีลอยกิฟต์
นั่งนั่งทำใจอยู่
ไม่ต้องห่วงไอ้หนุ่มเพราะไงก็เดี๋ยวก็ทำใจไม่ได้เดี๋ยวทำใจไม่ได้ด้วย
อ๋อจะเปิดเทอมแล้ว
ทำใจอะไร
เราพรุ่งนี้เรียนไงเออ
อ๋อใช่กูก็ทำไม่ได้เหมือนกันไผ่ต้องไปมองนั่งมองหน้าอีเช้า
<laughs>
ทั้งเช้าทั้งบ่ายกูต้องไปมองหน้าอี
เครื่องปูเครื่องช้อน
เวลมาตัวดำของกู
ที่ในตารางเรียนพี่ปีสุดท้ายเทอมแรกพี่ เรียนเยอะ
ก็ไม่เยอะนะเขาเรียกมันเป็นวิชาฝึกไงก็ตัดเป็นเดือนๆน่ะ ผัดกันแต่ว่าไม่รู้ของคณะอื่นสาขาอื่นเป็นยังไงบ้างอะแต่ว่าน่าจะมีวิชาเตรียมฝึกอยู่แหละ
อืม เอ้า AKA สั่งฮอเลยเหรอ
ของผมก็มีเขาให้ทำอะไรวิชาเตรียมฝึก
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
ก็คือวิธีมันคือการทวนวิชาที่เราเรียนมา
ใช่
เฮ้ยกุฏิเฮ้ยกุฏิมันอยู่มันอยู่ตรงจุดเกิดว่ะแต่มันไม่ขยับเลย
เอาตายแล้วกูไม่รู้เฮียเลย
โอ้เศร้าอะ
มันกดโปรอยู่มั้งแต่งไม่ก็แต่งปืนอ่ะ
<laughs> โปรเฮียอะไรวะเนี่ย
มันอาจจะกำลังแต่งปืนมายิงหัวพวกเราก็ได้นะโดเนี่ยเหมือนเราเหมือนเด็กบูลลี่ใน
อืม อืม
โรงเรียนอเมริกันไงโดเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันอาจกำลังจะเตรียมกระเป๋ากีตาร์อยู่ก็ได้
เฮ้ย เฮ้ยสั่งไม่สำเร็จเพราะว่าแบบไอ้พี่แกน่าจะตายว่ะไม่หมายถึงว่าไอ้จีนคนที่สั่งอะ
กว่า เอา
เออนั่นแหละคนจีนน่ะยังไม่ตายแต่หมายถึงว่านั่นแหละ
แสดงว่าน่าจะ off server ข้างๆตาย
คนข้างๆตายคนข้างเคียงตายไปแล้ว
อ่ะแล้วแกก็ออกไอ้เหี้ยแกเป็นไรวะ
งอน งอน
เข้ามาแล้วก็ออก
ยังก็ยังอยู่โด
เหรอ
เหรอ
เออของกู
ก็ยังอยู่แค่ตาย
ออกไปแล้ว
ยังอยู่
เฉยแกตาย
แต่แกตาย
ออกไปแล้ว
เฉย
ไหนกุฏิออกไปแล้ว
อ๋อกูตีอ๋อกูนึกว่า
อ๋อหมายถึงกุฏิ
อืม
พูดถึงไอ้คนจีนที่สั่งไม่สำเร็จ
อ๋ออ๋อกลับมาที่เรื่องไฟต่อก็คือวิชามันก็จะน้อยๆอ่ะเพราะว่ามันปีสี่เนาะไม่อยากให้ตายไวอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะสั่งงานใหญ่ให้มาทำอะไรหรือเปล่าปีสี่อ่ะ
เฮ้ยแต่ให้กู
โอ้แย่
ประมาณนั้น
คาดเดาโดกุฏิมันอาจจะคาดหวังว่าแบบรอเวลาเปลี่ยนด่านปุ๊บไอ้พวกหาสามตัวเนี้ยไอ้แบบเล่าปีกวนอูเตียวหุยมันน่าจะออกไปแล้วอ่ะเราเข้าตามก็ได้อะไรอย่างงี้อุ้ยกูตายเลยพูดถึงมันก็อาจจะคิดว่าเออเราตายไปแล้วออกไปแล้วมันก็เลยเข้ามา
อะไรอ้อย
เอโย
อายุ
แปลว่าอะไรวะ
อุ้ย
เอโย
อุ้ยเชี่ยใครเนี่ยน้องกูเหรอ
อาย่อย ผมตายไปแล้วผมโดน RPG
นี่ใครเอาเบเนต้าโอ้ตกใจหมดเลย ไอ้เหี้ย กูระแวงทุกคนเลยไอ้เหี้ยขึ้นชื่อไปขึ้นชื่อไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าทำใจแล้วกันนะไผ่พี่เชื่อว่าเองทำได้รอด
ของใครมีบ้างอะแอนน่าไม่น่าจะมีให้โรงเรียน5 ปีไอโดมีปะ
กู 5
มีดิ
ของไอโดมีของไอโดมี
ปีเว้ย ไอโดเรียน4 ปี นี่ไม่ลองแบบนี้อันนี้เห็นปัดไปเจอพอดี
ของแอนเนี่ยก็คือปีสี่
อุ้ยเย็ดแม่ มึงได้กู
ของปีสี่คารุนี่มันจะเป็นอะไรบ้างอ่ะมันน่าจะมีเขาเรียกว่าเตรียมฝึกแบบประมาณหนึ่งแต่ก็แอนมันก็เขาเรียกว่าอะไรนะเข้าสอนเตรียมฝึกทุก
น่าจะคนเวียดนาม
อยากรู้ผม
10 วินาที
อุ้ยแย่ยาย
โทษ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  แฟดกูใช่ไหม
ไม่รู้มันขึ้นว่าชาม
เออชาม ครับ
แต่จริงๆถ้าเทียบแบบระหว่างกุฏิศึกสงครามระหว่างกุฏิอ่ะ <chuckles> ไม่ใช่พระตีกันนะไอ้เหี้ย
<laughs>
ศึกระหว่างกุฏิเมื่อวานกับวันเนี้ยเมื่อวานอ่ะผมให้เมื่อวานน่ะดีที่สุดแม่ง โอ้ทุกคนแม่งร่วมแรงร่วมใจ
เฮ้ยดูดีๆนะไม่ใช่ไม่ใช่มันไปเปลี่ยนชื่อมันนะไอ้เหี้ย
ว่า เฮ้ยกูจำเวลมันได้มัน500อ่ะเวล500กว่าๆไม่ต้องยากหรอกโดคนเรา
ไว้แล้ว
อุ้ย
เปลี่ยนชื่อนิสัยไม่อาจเปลี่ยนนะเว้ยเออไม่ต้องเดายากหรอกไอ้เหี้ยเนี่ยกุฏิหรือไม่ก็ถ้าเพื่อนบางคนจำพฤติกรรมได้ถ้าไต้ฝุ่นหรือไอโดหรือไอ้กิฟส์โดน get the fuck out ก็ เดาได้แหละอาจจะมีชื่อแบบลีรอยเจงกินโผล่มาแล้วแบบกิฟต์ get the fuck out อีกอ่ะอันนี้ก็ไม่ต้องเดาให้ยากหรอกเออกูไม่ต้องยิงเลยมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยกูยืนถือปืนลอยพวกข้างหน้ายิงให้หมดแล้วเนี่ยดูดิ
พวกคุณมันสุดยอดผมเลยได้เหรียญตาเยอะแยะทุกคนลุมเซิงกันไปอ่ะพี่ได้แค่ 21คนเองอ่ะ
โอ้
เออแทบไม่ได้ทำอะไรเลยข้างหน้าแม่งสอยสอยสอยอย่างเดียวเลย
ซอยนกคุมลี
นั่นกูว่าแล้วโอ้แต่ชอบมากวอลเตอร์แม่งเป็นครูเคมีที่ประวัติศาสตร์แน่นมากอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเติมไม้ไงมันทำอะไรได้ในสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ พวกเยอรมันอ่ะมีปืนใหญ่ที่ไม่มีใครเข้ามาทำลายได้เพราะมันตั้งอยู่ในดงข้าศึกเลยมันชื่อว่าปืนกุสตาฟปืนเนี่ยยิงข้ามจากแผ่นดินเยอรมันลงใส่เรือรบกลางทะเลได้เลยนะปัญหามันมีอยู่แค่ เพียงคุณส่งหน่วยคอมมานโดลงไปพร้อมกระเป๋าหนึ่งใบที่เต็มไปด้วยไอ้ห่าเนี่ยไม่ว่าปืนนั้นจะใหญ่แค่ไหนมันย่อมย่อยสลายไปได้เพราะงั้น
อุ้ย
ล็อกกุญแจแค่นิดเดียวอ่ะเจอเตอร์ไม้ที่กูผสมเองอ่ะมันก็จบแหละเจสซี่
มึงช่วยพิมพ์มาได้ว่าแบบเออแบบพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ไหมไม่ได้ racist นะแต่ฉันอ่านไม่ออกจริงๆ
เอ้าลบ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 
เออดีนะกูโดนนิดเดียวกูยังพอมองเห็นอยู่
ลบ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 
อืม I can't see
แต่มันทำให้ไอแบบ ไม่ยอม อะ หน้าเหมือนตอนม.6เลยอะไม่
อุ้ยไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเหี้ยเอือ
เฮ้ยมึงเลิกดิเอ้า
เอ้า
อะอะอะฮะ
ใครมันปิดประตูใส่กูเนี่ย
อะ
ไอ้
ไอ้เหี้ยมันเปิดปิดประตูแข่งกับกูเมื่อกี้ไอ้เหี้ย
กู กู
กูไม่รู้อ่ะกูไม่กล้าหันไปเพราะเมื่อกี้กูเดินสวนออกมาคนนึงอ่ะ มันไม่มีชื่อไอ้เหี้ย
ไอ้ ก็ ไม่คือ
กูเดินสวนออกมาคนนึงกูไม่รู้เพื่อนหรือไม่มันไม่มีชื่ออ่ะกูไม่กล้าหันไปมองเดี๋ยวมันยิงกูตายไงกูว่าเปิดประตูแข่งกับมันไปดิเคย
กูก็รอ คือ คือ ไม่คือกู ไม่แอนคือกูอะอยู่ข้างมึงแต่กูก็รอว่าแบบไอ้เหี้ยแบบเพื่อนกูจะทำสำเร็จไหมแล้วแบบจู่ๆแบบมันก็มีคนหนึ่งอะมันเดินมาเว้ยแล้วมันก็แบบมาไหนชิมดิไอ้เหี้ย
มันก็ปิดเปิดประตูแข่งกับกูไอ้กระนุยเหี้ยเอ้ย
มันก็แบบไหนชิมดิ
จบด้วยการตัวหายไปแล้ว
ตายตายเองไอ้เหี้ยยิงเองอร่อยชงเองอร่อยเองไอ้เหี้ยใจไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไม่คือแบบกูเห็นไอ้เอสแม่งถือ AT4 รออยู่ปุ๊บกูก็รอเมื่อไหร่มันจะยิงวะไอ้เหี้ย
คือไอ้ประตูเปิดปิดอะมึงไม่ต้องงงหรอกใครแม่งเปิดปิดกูอะแต่อีกคนนึงอะกูไม่รู้ว่าใครไอ้เหี้ยเอ้ยเอ้ยใช่ว่าจะส่งคลิปให้ดูอะเป็นไอ้ Sandstorm แบบ VR
อุ้ยเชี่ย
ไอ้ด่านเนี้ยโดถ้าที่เล่นเป็นโจรอะเราต้องขึ้นไปไอ้บอมข้าง
ใช่ใช่
บนตึกใช่ไหม
ข้างบนตึกใช่
เออผมเห็นคนมันเล่นอะมันไม่ได้เอาถือระเบิดมาวาง เพื่อนตายต่อหน้า3ศพ
ไม่
พี่เห็นใช่ไหม
พี่หักขันข้างๆไม่เพื่อน
3ศพต่อหน้าต่อตาเลยมันตอนมันระเบิดอะไอ้เหี้ยโคตรเท่เลยคือมันเป็น VR ไงมันก็เลยเท่ได้คือแม่งวิ่งวิ่งลงมาน่ะมันโดดคือมันโดดจากชั้น2ลงมาแล้วมันก็กดระเบิดระหว่างโดดแม่งหงายหน้าด้วยนะไอ้เหี้ยโคตรเท่อะแบบ
เอื้อ
VR ไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันเดินผ่านบ้านโอ้ย
ยิง
เอา
เอาใจเย็นๆระวัง เผา เฮ้ยกระสุนหมดไอ้
อยู่ขวา
ปาบ
เหี้ย
ตรงไหนอะ
หวด
เอื้อกลายเป็นเนื้อตุ๋นไปซะแล้วกูเอื้อ
อุ้ยนี่
ว้า อุ๊ยเกือบสำเร็จแล้วไอ้เหี้ย
เกือบแล้ว
ไอ้โด้ทำไม่ได้
เย่ แล้ว
มันหายไปเลยวะ เออนั่นไง
เอาหรือเปล่า
เย่
โอเคหลับฝันดีแล้วกู
เดี๋ยวไปนอนแล้วพรุ่งนี้บริจาคเลือด
ฮ่า
เออไป
ไป
เออหลับฝันดีแล้วกูตี99ได้รับการ punishment
ตืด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 
เป็นไงพี่ได้เจอของจริง มันยิงพี่ด้วย
ของจริง อย่ามาเลย
แต่เมื่อวานน่ะร้ายแรงกว่านี้อีก
อย่าไปจริงอย่ามาซ่าอย่ามาว่าคนดีกูคนดีมากๆ
อย่ามาเจ๋งอย่ามาซ่าอย่ามาไฟกับคนไทยไอ้สัส
นี่ไงแต่ที่ลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ไอ้สัส